สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์น้อยโดย krupat สำหรับวันนี้กิจกรรมที่เราจะทำการทดลองนั้นคือเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
รู้ไหมคะ อากาศประกอบด้วยก๊าซหลายชนิด ก๊าซที่สำคัญที่สุดคือก๊าซออกซิเจน ถ้าขาดออกซิเจน สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เปลวไฟก็ต้องใช้ก๊าซออกซิเจนในการเผาไหม้ การดับไฟจึงต้องไม่ให้เปลวไฟได้รับก๊าซออกซิเจน นักดับเพลิงจึงดับไฟด้วยการฉีดโฟม คลุมทับด้วยผ้าห่มชุบน้ำ ฉีดน้ำหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในเปลวเพลิง ซึ่งไฟจะดับลงเมื่อขาดออกซิเจน
การทดลองที่เราจะทำนั่นก็คือการเผาไหม้นั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง จานเปล่า สอง ไฟแช็ก สาม เทียนทีไลท์ สี่ แก้วน้ำขนาดต่างๆ ห้า สีผสมอาหาร และ หก น้ำเปล่าค่ะ เราจะมาศึกษาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยการเผาไหม้ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแก้วหลายขนาดมาให้เด็กๆได้เลือกทำ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนะคะ เทน้ำลงไปในจาน ค่อยๆเทนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำสีผสมอาหารมาใส่ในจาน สีผสมอาหารเด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูใช้สีแดงนะคะ ค่อยๆเทลงไป เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สีผสมอาหารค่อยๆกระจายตัว จากนั้นคุณครูก็นำหลอดมาคน สีผสมอาหารให้เข้ากันก็กลายเป็นสีแดง สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง คุณครูคิดว่าหาง่ายสะดวกและเด็กๆสามารถทำตามได้ โดยมีผู้ปกครองให้คำแนะนำอยู่ข้างๆ เทียนที่เด็กๆนำมาทำการทดลอง ไม่จำเป็นต้องเป็นเทียนทีไลท์เหมือนคุณครูก็ได้ เด็กๆอาจจะใช้เทียนไข ที่มีอยู่แล้ว ตามบ้าน ก็สามารถทำการทดลองได้เหมือนกัน เมื่อวางเทียนไว้ตรงกลางจานแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยจุดไฟ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะคะ หากเด็กๆจุดไฟเอง ไฟอาจจะโดนมือของเด็กๆ จึงต้องให้ผู้ปกครองคอยช่วย ขั้นตอนต่อไปเลือกแก้วนะคะ แก้วใบแรกที่คุณครูเลือกคือแก้วใส นำแก้วขนาดต่างๆมาครอบ เมื่อเราครอบแก้ว ในแก้วจะมีอากาศซึ่งประกอบด้วยออกซิเจนและไนโตรเจน โดยออกซิเจนนั้นเป็นสารตั้งต้นในการเผาไหม้ ซึ่งการเผาไหม้ที่จะต้องมีตัวกระตุ้นนั่นก็คือไฟจากไฟแช็กนั่นเอง ส่วนเทียนจะประกอบด้วยคาร์บอนและไฮโดรเจน ซึ่งการเผาไหม้นั้นคาร์บอนและไฮโดรเจนจะทำปฏิกิริยากับก๊าซในอากาศทำให้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ จากการทดลองเราจะสังเกตเห็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้ำเกาะอยู่บริเวณผนังแก้ว ระหว่างการเผาไหม้สิ้นสุดลง พื้นที่บางส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกแทนที่ด้วยน้ำ อากาศที่เหลืออยู่ในแก้วก็จะมีการกระจายตัว ทำให้แรงดันภายในแก้วมีน้อยลง แต่ในขณะนั้นเองแรงดันภายนอกมีมากขึ้น จึงทำให้เกิดการดันน้ำให้เข้าไปอยู่ภายในแก้ว เราสังเกตได้จากระดับน้ำสีแดงที่เพิ่มสูงขึ้น แก้วลักษณะต่างๆที่คุณครูนำมาครอบ เด็กๆสังเกตเห็นลักษณะที่แตกต่างและการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างบ้างไหมคะ เก่งมากค่ะ แก้วใบเล็กทำให้ไฟดับไว ส่วนแก้วที่ใบใหญ่ก็จะทำให้ไฟดับช้าลง และมีบางคนสังเกตเห็นแก้วด้านบนเป็นรู นั่นเกิดมาจากความร้อนของเปลวไฟเมื่อถูกพลาสติกก็จะหลอมละลาย จบแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปทำตามคลิปวิดีโอของคุณครู แล้วส่งภาพมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ